โอ้ว้าว ฉันชนะแล้ว สุดยอดชอบจริงๆเลย kalista Karma 3หายแล้ว The Hunt Shop ร้านเติมเกมราคาถูกปลอดภัย รวดเร็วไม่มี refund มีบริการเติมเกมมือถือทุกเกม รวมทั้งเกมชื่อดังหลายๆเกม และสำหรับเกม TFT ทางร้านก็มีบริการเช่นกัน ใครที่เล็งอะไรไว้ Little Legend บอร์ดหรือว่าตู้กาชา ก็อย่าลืมมาใช้บริการกันนะครับ ถูกกว่าเติมเองแน่นอน เติมได้เลยที่ Line at The Hunt Shop ไอเทม 2 ชิ้นเองเลย Prismatic Ticket Build a Bar Subscription Service อันนี้โคตรดีเลยผมว่า 4 บาทมันเก่งหลายตัว Prismatic Ticket ไม่เก่งทันทีไม่อยากได้ ขอแบบเก่งทันที แต่ถ้าเก่งจัดๆเลย Build a Bar จะเก่ง At what cost ไปแล้ว1ครับผม โอเค ไปครับ Subscription Service โอเค kalista taric อัพเลเวล let's go แอป แชมเปี้ยนตัวใหญ่ขึ้น ตัวที่ใช้ได้คือ Tahm Kench หรือ Karma วะ จริงๆ Karma ก็ใช้ได้ อันที่จริงใช้ได้ทั้งคู่ มา เฮ้ย ผมตัว4 บาทเลยนะเว้ย ผมจะมาแพ้ได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ ฉันมีตัว4 บาทเยอะมากเลยนะ จะดีกว่านี้เว้ยทุกคนถ้าได้ฟิโอรา ผมอยากได้ฟิโอรา แต่เดี๋ยวมันได้เริ่มต้นของในแต่ละรอบแต่ละด่านอยู่แล้ว ดังนั้นไม่น่ามีปัญหาอะไร ไพโลโหโหโห ยิงมุมนี้ละกัน kalista คือโอเคแล้วครับ ขาดไอเทมเนี่ยขาดไอเทมขาดไอเทมอย่างเดียว หรือไม่ก็เล่น kalista Karma Rumble อยากอัพเลเวลเติมอะ ไปเลยแล้วกัน เอาแล้วเติมตัวละครไปเลย เล่นโคโน4ได้ แต่จะเล่นโคโน4เพื่ออะไร คือตอนนี้คาม่าเขาจะเล่นเป็นคาม่าเพเซเวอร์เล่นกับอูคง อ๋อเกตของทาริกนิดนึงนะครับ คือทาริกเนี่ย ตอนที่เขายกตัวละครเขาขึ้นใช่ไหม แล้วเขา skill อะ ตอนที่เขาปลดปล่อยพลังออกมา damage มันจะแรงขึ้นตามต้านเวทด้วยนะ นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมถ้าใครไปดูไอเทมทาริกอะบางทีเขาจะแนะนำให้ใส่เป็น โอ้ยโอ้ย yes เขาจะแนะนำให้ใส่เป็น ต้านเวท2 อัน แล้วก็ Warmog ไปเลย จะไม่มีเกราะ เพราะว่าเขาแรงที่ต้านเวท ถ้าจะเอาไอเทมที่ใช้ได้เลยตอนนี้ ดาบไป หมัดคิใช้ได้ เอา Warmog พอก่อนแล้วกัน เอามาเป็น Redemption ไม่ใช่ Warmog Belt Reforge โอ้สวย Redemption อยากให้ทำตัวเกมแยกอยู่นะของ PC อ๋อหมายถึง Client แยกไปเลยใช่ไหมไม่ต้องมาผูกกับลีก ก็ การที่เขาไม่ได้ทำสักทีก็อาจจะเป็นเพราะว่า มันไม่คุ้มจะทำ มั้ง หรืออาจจะลงความเห็นตรงกันแล้วว่าแบบ ไม่ต้องทำก็ได้อย่างเงี้ย เฮ้ยคาม่า
I'll make this look like magic.
หรือว่านี้จะแรงกว่าวะ ใส่โคโน่อะ ส่วนไทม์เคนอะ จริงๆไม่ได้ใช้นะ ไม่มีภาพได้ใช้ แต่ผมจะพยายามเก็บมันไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ ซึ่งตอนนี้ก็น่าจะต้องทิ้งแล้วล่ะมันก็เก็บไม่ได้แหละ หรือไม่ก็ทิ้งเชนไปก็ได้นะทิ้งเชนกับชิวาน่าอะไรเงี้ย โอเค พยายามคีฟ4 บาทไว้ โอ้โหคาตาลิน่าหมัดคลีแสงกูตายดีครับเหลืออะไร เอะ เพราะว่าซิเลียนเป็นโครโน่เราเก็บไว้ได้เดี๋ยวรอดูครับเริ่มต้น stage ต่อไปผมจะได้4 บาทอะไร เริ่มแพ้แล้ววะชนะแค่3ตาแรก มันไม่มี item อะ โครโน่4ได้ แต่โครโน่4ไม่แรงอะ ไม่แรงจริง อันนี้จริงแบชั่นดูดีกว่าไหมครับอ๋อหรือว่าเล่นงี้ไง นี้ดูดีอันนี้ดูดีบอร์ดนี้ดูแข็งดี สวยดีครับ ใส่เลยไม่ลังเล multi 5โอ้ my god สวยงาม สวยงาม อารามมากมากโคตร ทีเนี้ยคาม่าผมจะยัง เล่นอยู่อีกเหรอวะ ยังเล่นอยู่อีกเหรอ multi ไม่จำเป็นต้อง5ว่ะผมว่า คาม่า2ดาวมันจะสร้างจุดเปลี่ยนอะไรให้เรา น้องเกวนนะหยิบได้ เอามาเล่นคู่กับอาคาลิ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นเฮคาริมอยู่ ผมว่าไทม์เคนเนี่ยตัวดีเลย ตัวดีที่ทำให้ช่องเราไม่พอขายแม่ง อยากซื้อน้องเกวนนะแต่น้องเกวนไม่ใช่ตัวละครที่ช่วยเราขนาดนั้นครับ ดังนั้นผมไม่ซื้อละกันนะ คือคาม่าเนี่ยยังโอเคอยู่ยังได้อยู่เดี๋ยวใส่คาม่าเข้าไปมันก็จะช่วยไอ้นี่ให้เราเอ๊ะแต่ถ้างั้นใส่ซีเรียนไม่ดีกว่าหรอวะ กั้นใจกั้นใจซีเรียนไว้ซีเรียน แยกร่างแยก item ไม่เอาไม่แรงพอติ๊บกบ ติ๊บกบน่าสนใจมหาศาลอย่างมาก หรือไม่ก็ตี item แสงให้กุนซูเป็นกุนซูแสง อันนั้นก็จะเก่งเลยเหมือนกัน ไปเลยแล้วกันครับ แมปเขาให้ โอเค แอบเสียดายว่ะ เสียดายกับสิ่งที่เราตัดสินใจไปอันนั้นแต่คาม่ามันไม่แรงอ่ะคือไม่มี item ให้คาม่าด้วย item ก็ไม่มีใส่เข้าไปมันก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นแล้วคาม่า2ดาวผมก็ไม่เล่นอยู่แล้วด้วยสุดท้ายผมไปเล่นแบบ kalista เตซ่าฟิลล่าอะไรอย่างเงี้ย เรามี kalista เราก็พึงพอใจแล้ว ไม่ต้องมีมากกว่านี้ก็ได้ ทาริกก็ยืนยาวๆไปนะครับ kalista ที่มีกุนซูเนี่ยโอเคมากมันจะแบกให้เรายาวๆเลย stage 3ผมบอกเลยชนะทั้ง stage ไม่มีคำว่าพ่ายแพ้ No way to lose เกวนเก่งกว่าไหมคาม่าตอนนี้เฉยๆเกวนไม่มี item ก็ไม่เก่งเหมือนกันครับ เกวนก็ต้องมี item เหมือนกันเกวนต้องมีหมัดเวท cri ต่ำๆนะเพื่อที่ทำให้ damage ออกมา แต่มันก็ใส่เดี่ยวๆมันก็ได้แต่ต้องมี warrior ติดนะ ซึ่งเราไม่มีช่องให้ warrior ติดอะครับ key หลักของเราตอนนี้คือ kalista ที่เป็นตัว damage นาซัตคือแทงที่หนาที่สุด ในเกมปะวะ ทาริกมันก็หนา คือทาริกกับนาซัตอะคู่กันพอกันครับหนาพอกัน ได้ทั้งคู่ เลือกใครไม่ได้ก็นาซัตดีกว่า แต่มันใช้ได้ทั้งคู่อ่ะมัน flex อ่ะ อย่างเงี้ยสมมุติถ้าผมไม่เล่นนาซัตใช่ไหมไม่ได้นาซัตมาผมสามารถที่จะไปเล่นแบบเดียนาทาริกคู่กันได้เลย มันพอได้อยู่ เพราะว่าไพโลใน comp เนี้ยที่เรากำลังจะเล่นอ่ะมันติดแค่2ครับ ไม่ได้ใช้เยอะมาก ทำเป็นจะเดินไปหยิบเทียเพื่อแบบบีบบังคับให้เขาแบบ เฮ้ยมาเอาเทียดิไม่เอามาเอาเทียเรียบร้อยแล้วนะ อยากขึ้นเลเวลมากเลยอะแต่ถ้าขึ้นเลเวลไปเงินจะช็อตเปล่าวะ ไม่ผมว่าไม่ผมว่าได้ ไปเลย ระหว่างขึ้นเวลกับกดชามันไหนจะคุ้มกว่ากันวะ ขึ้นเวลมั้ง เดี๋ยวรอไอ้เอ็นวิวเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยเปิดเดี๋ยวผมรอ item ที่เหลือแบบที่มันต้องการก่อน กระชาก กระชากอันนี้ก็คาตาลิน่าหรอ มีคนเล่นคาตาลิน่า2 comp 2คนนะครับ แย่งกันดีดี โอ้ว้าว ฉันชนะแล้ว <laughs> น่า I would win ต้องเล่นให้ได้ก่อน เฮ้ยขาย ผมแค่ดอกเบี้ย
Beauty and life.
Yes yes sir yes sir yes sir nice sir มา4 บาท Come on nice แมป คุณคิดว่าทาริกกับนาซัตใครหนากว่ากันครับ ใครหนากว่ากันไม่รู้แต่ที่รู้ เอาจอเกาะไป kalista แมป ดาบเยอะไปปะไม่เยอะมั้งสเตราเกตได้อะ สุดท้ายทาริกผมต้องเอาออกนะเนี่ยเสียดายวะแต่ถ้ามัน2ดาวผมจะเอามันยืนค้างไว้นะ เพราะว่าคนน่าจะแย่งนาซัตกันทั้งโลกครับทั้งโลกใบนี้ทุกคนน่าจะแย่งนาซัตกันหมด เป็นที่หมายตาปอง เฮ้ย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 ทำไม damage มันแรงจังอะ damage มาจากไหนอะฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ kalista แบกดู kalista kalista เฮ้ยโอ้โห สุดโคตร bye bye เลยนี่กุนซู kalista แบกได้ ถ้าอยากให้ kalista แบกจริงๆแล้วไม่มี item แสงคือกุนซู2อันนะครับ work อันนี้ไม่เอา item แสงอีกอันเนี่ยโคตร โคตรดีมากCall to Chaos ไม่รู้มันจะดีหรือเปล่าอ่ะ Pyro Emblem ก็ไม่เอาแล้วกันเอานี้ครับ taric 2ดาวอุ้ยอุ้ยเกือบแล้วแม่งเอ้ย <laughs> เกือบกดไปแล้วแต่ก็ใช้อันนี้อยู่ดีแหละอากอย
Two tickets to the gem show.
แล้วผมต้องใส่ตัวอะไรอ่ะ
The old magic may ne'er be quenched.
อัพ9แม่งเลยแล้วกัน เอาวางมาลงข้างล่างนิดนึงนะครับ เมื่อกี้ผมรีหาอะไรวะ รีหาเหรอ รีหาอะไรวะ What I re for ฟิลล่าไง หมาฟิลล่า โอ้ item แสงแนวหน้า item แสงแนวหลังเก่งเกิน โอ้โห เก่งกว่านี้ก็ตัวผมอีกคนนึงละ คนที่จะชนะผมได้ก็คือ คอมตัวผมอีกคนนึงอ่ะผมจะได้ฟิลล่าไหมอ่ะ <laughs> วันนี้กูจะได้ไหมอ่ะ <gasps> มอร์กาน่า แรงกว่าฟิลล่าอีก <laughs> โอเค อ่ะ เพซเวอร์4แม่งเลยละกัน ฟิลล่ามันไปหมดแล้วเหรอจริงปะเนี่ยฟิลล่าอยู่ไหนอะ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัว7ตัวโอเคฟิลล่าก็ไม่ได้แล้วชาติเนี้ย ไอ้ตายกูหาไม่ได้ละ GG หมายังต้องใช้อีกไหมคือมันติดเป็น Pyro ได้ครับแต่ผมกำลังคิดว่าผมจะเอาออกละเอาออกแล้วก็ใส่แทนใส่คามิลแทนอาคาลิ จริงๆตอนนี้มันน่ามีเฮคาริมมากเลยอะ เฮ้ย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 โอเค แต่ยังไม่ขายนะนาซัตอะยังไงมันก็ดีอะครับเก็บไว้ ต้องการ item ไม่ทาริกอะต้านเวท2อัน โอ้โหแต่ต้านเวทอยู่ตัวละครซะถูกเลย ธนู มันแพงดีครับ เราธนูมาทำอะไร ไม่รู้เหมือนกัน ลัคกี้ไฟ yes โอ้โห1 บาท เย่ อัพ9ครับทำอะไรไม่ได้แล้วอัพ9แล้วเดี๋ยวหนีกัน หนีการเล่นฟิลล่าเราน่าจะไม่เล่นฟิลล่าเราไปเล่นไบรอาแทนป่าวะฉันทำอะไรได้บ้าง ฉันทำอะไรได้ยากมากเลย คือมันต้องมีฟิโอรามันถึงจะเก่งอะ ตีดาบทิ้งอันหนึ่งได้ปะ หรือตีกรอทิ้ง ขอดาบทิ้งอันหนึ่ง กรอ2อัน นั่นไม่ใช่สิ่งที่ดีเท่าไหร่ เย่ เย่เย่เย่ โยโฮเย่เฮ้ ยาวว้าว สุดยอดชอบจริงๆเลย kalista เฮ้ยเดี๋ยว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  มันขโมย kalista มาให้ตัวหนึ่ง <laughs> มอร์กาน่า แม่นางทำอะไรที่มันโจ่งแจ้งขนาดนี้เลยอย่างนั้นเหรอ เอา kalista มาให้เลยโอ้โห น่าสนใจดีนี่ หยิบมาเลยอะ <laughs> เหลือเชื่อ ขาดตัดฮิว แต่ทาริกใส่ตัดฮิวมันก็ ผมอยากใส่โมโลโลให้กับมอร์กาน่าเดี๋ยวใส่ให้มอร์กาน่าแล้วมอร์กาน่าก็จะได้แบบ ว่ายืนนานๆ ตลอดไป อัพเลเวลเติมอะไรดีวะ แบชั่นไง แบชั่นตัวหนึ่ง นัวก่อนแล้วกันผมอยากได้เดียน่า มีเดียน่าให้ไหมขอเดียน่าตัวหนึ่งครับ รบกวนหน่อยครับขอเดียน่าหนึ่งตัว เหลือเชื่อขนาดนี้ต้องไม่กดเหลือเชื่อแล้วป่ะจริง เหลือเชื่อแบบนี้ เหมาะกับ control เหลือเชื่ออย่างมาก นี่ทาริกผมยังไม่ item เต็ม3ชิ้นนะครับต้องบอกไว้ก่อนนี่ item เต็ม3ชิ้นจะขนาดไหนคือ นี่ยังอ่อนให้อยู่นะนี่ยังใช้พลังแค่ 75% เท่านั้นยังไม่ถึง 100% เฮ้ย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  เดี๋ยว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 มึงอย่าไล่โอเค <laughs> แล้วพี่ไล่ไวจังอะ skill ที่มึงไล่ไปเมื่อกี้ mana พี่เต็มอีกแล้วเหรอ ไล่ skill แล้วไล่ skill อีก คุณรู้ไหมในบอร์ดเนี่ยมีขยะอยู่ <laughs> มันมีขยะอยู่ใน หรือผมจะขึ้นเป็น multi 5ดีวะมันขึ้น multi 5โดยการใส่ เฮคาริมไม่คุ้มเดี๋ยวเอาอันนี้ออกแล้วเปลี่ยนเป็นคามิล คามิเล่ แล้วก็เดียนาเล่ แล้วถ้าได้จริงมันจะ finale มาก เงียบเงียบเฮ้ยสวยโอเคผมใส่กากอย2อัน ทำตัวเป็นนูคง โอ้โห สวยงามจัดจัด สวยงามตามท้องนภา เฮ้ยต้านเวท2อันดีกว่า ใช่ต้านเวท2อันดีกว่า เพราะอย่างที่บอกทาริกแรงตามเวทครับเนี่ยเห็นปะสร้างความเสียหายเวทคิดตาม ต้านเวทของตัวเอง แล้วงี้ผมตัดฮิวยังไงอะ ผมก็ต้องให้มอร์กาน่าใส่ซันไฟป่าวะ มอร์กาน่าใส่ซันไฟไป คือระยะมันไม่ถึงแหละแต่ก็ได้อยู่แหละ ทาริกผมยืนยันชาติหน้าโทษที ชาตินี้ยังไม่ตายเลย เลือดไม่ลดเลยอะ เลือดไม่ลดจริงๆทาริกแม่งไม่ตายเลย No way to die ต้องหาทางปิดเกมต้องหาทางปิดเกม ตอนนี้เราทุกอย่างเราสไปมากแค่หาทางปิดเกม20เพื่ออัพ ไปเติมอะไร อัพเพื่อ เติมอะไร อัพไปก่อน เดี๋ยวก็รู้เองว่าอัพเพื่อ โอเค แล้วเดี๋ยวเราอัพเลเวล10เลยครับ ไม่จำเป็นมั้งไม่ต้องถึงขั้นอัพเลเวล10หรอกมั้ง ไหว เนี่ยคือ comp ที่ได้ชื่อว่า kalista flex ครับคือแบบมันเล่น kalista แล้วที่เหลือ ก็เติมมาตามสถานการณ์เนี่ย Taric อย่างเงี้ยปกติมันต้องใช้นาซัตไง แต่เราไม่มีนาซัตเห็นกันอยู่รีไม่เจอ แล้วก็ใส่เพซเวอร์เข้าไป ง่ายๆ กุนซู900 100 stack สวย
I feel a blizzard coming.
คัดลอกชิ้นส่วน เอา คาตารินา แมปฮ่าฮ่าย้าย ผมรู้นะว่าคาตารินามันจะชอบเล็ง แม่งเจอคาตาอีกคนหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย kalista มึงโดดเพื่อ kalista โดดเพื่อ โดดเพื่อ อย่าโดด projectile โดนดูดหมดอะ Taric มันดูด projectile หมดอะ โชว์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  ได้กุนซูมาอีกอันหนึ่งครับ ซึ่งไม่ดีเลย อย่าแย่งไม่อย่าแย่ง สวย ไม่มีใครแย่งกับผมเลย เฮ้ยเล่น kalista กันเยอะจังอะ Yes เฮ้ย มาแล้ว ฟิโอร่า ไม่น่าเชื่อ ว่าจะมาแล้ว มาตอนนี้ทำไม มาเพื่ออะไร เงียบ คุณซูบาสก็ได้ครับ คือตอนนี้มันไม่ได้ใช้แล้วอะถ้าผมจะใส่ใช่ไหมครับมันจะใส่แทนเดียนาแต่ว่าเดียนาก็เป็นตัวที่ดี มีแจ็คอะที่สามารถเปลี่ยนเป็นคามิลได้ตอนนี้ผมยังดองตังอยู่ดองตังรอที่จะทำอะไรสักอย่างซึ่ง อะไรสักอย่างที่ว่าก็น่าจะเป็นการเอามอร์กาน่า2ดาวแล้วก็การหาเดียนา2ดาวแล้วก็การหาคามิล2ดาวซึ่งถ้ามันได้ตามทั้งหมดที่ได้ที่ว่ามาก็น่าจะชนะเกมเลย วู้ ทาริกกูยืนยันชาติหน้าชาตินี้ก็ยังไม่ตายวู้หนาโคตรโคตร
Why is it always the ugly ones?
เอาละครับผู้ท้าชิงนาซัตได้มาแล้วนะครับสำหรับตัวละครที่หนายืนยันชาติหน้า เอ้ยมิโลโอน่าสนใจปะไม่ไอโอไม่น่าสนใจ ถ้าคนที่เล่น kalista ตายอ่ะผมนั่งหา kalista 3ดาวได้แต่ว่าตอนนี้มันไม่มีภาพอะดิ เฮ้ยแต่ไม่มีคนเล่นนาซัตนะเราน่าจะเริ่มเจอนาซัตแล้วอะ ขอทีนึงได้ปะชามยังไม่มาเลย สวย <laughs> ยืนเป็นป้อมปราการ
พวกเรา กันลูกพี่ไว้ให้ดี อย่าให้ลูกพี่โดนล้วงเข้ามาได้ อย่าให้ลูกพี่ มาละแค่ละคาย อย่าให้ฟิโอร่ามาแผ่วพาย ว้าว
ผมไม่รู้ว่าผมจะเล่นฟิโอร่าทำไมแล้วอะตอนเนี้ย ออกไป ตายยังอะคนเล่น kalista ผมจะได้หา kalista 3ดาว โอ้โหนาซัต2ดาวมาแล้วอะ แล้วนาซัตเอามาทำไมอะ ผมก็ไม่รู้คือถ้าใส่นาซัตใส่แทนใครมันไม่มีคนใส่แทน ใช่มันไม่มีคนใส่แทนนะ เพราะว่าตอนนี้คอมมันเป็นเพเซิร์ฟแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย karma 3ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วจริงๆลอยชายมาก เชียหายแหละ แย่หลา โอ้ my god ตายตายตาย
I never hold back.
ยังจะเจออีกเนาะคาม่า โอเค
I am only as wild as magic.
Beauty and life.
ยังไม่เจอเนาะผมยังไม่เจอ karma เนาะ โอ้โอ้โอ้ชิบหาย kalista ผมตาย ลืมหนี position GG no damage I have no damage no I have no damage แล้วไม่มี damage แล้ว หมดแล้ว damage อะ หมดแล้ว เออผมเริ่มแพ้แล้วใครก็ได้ฆ่า karma คนนั้นได้ปะ ไม่ได้ไม่มีใครฆ่าได้ ต้องเป็นเราสินะ แล้วผมไม่เจอ karma โอเค
Beauty and life.
น่าจะแพ้นะไม่น่าชนะ kalista น่าจะโดนแผงหลังเร็วแต่ เนี่ย damage มันมาแล้วอะ เฮ้ยแต่ดูด projectile มาได้อยู่วะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแยกล่างแยกล่างแยกล่างว่าแยกล่างช่วยได้ทุกคนว่าแยกล่างช่วยได้ ว่าแยกล่างช่วยได้แยกล่างช่วยได้แยกล่างช่วยได้ช่วยได้ยังไงวะช่วยได้ยังไง เรียบร้อย ช่วยไม่ได้ เย่เร็ว ว่าไม่เห็นเลยว่าลือกำลังทำซ้ำเด้าอยู่ เป็นความผิดพลาดของอ้วจริงๆ โอเค ราคารโอเค ช่วยบัง kalista เอามาบัง kalista เอ้ยมึงยังจะมาได้อีกเหรอ มันยังจะมาได้อยู่อ่ะ
You've got my magic evil.
โอ้ยเหลือ1-1แล้วครับ เงียบ
I think I'm quite ready for a new adventure. This place needs a harsh winter.
We are one. Power changes everyone. Beauty and life.
มับ เซอร์ไพรส์ ฮ่าฮ่าฮ่ากูก็มาเหมือนกัน มาดิ taric 3 ดาวมาการต่อสู้กันระหว่าง4 บาท 3 ดาวมันจะเริ่มขึ้นแล้ว ดูดทุกอย่างเข้ามาแล้วระเบิดทิ้งมันได้หมดเลย หยุดเวลาเหรอหยุดเวลามาเลือดก็ไม่ลดหรอกคิดว่าหยุดเวลามาเรื่อยๆเลือดลดว่ะแต่ยังไหวอยู่หยุดเวลาไปจังหวะนี้สิเลือดก็ไม่หยุดเวลาแล้วเดียวหลอสอบคาบ้าตายฝ่ายแล้วจบเกม ดีนะเงินเราเหลือเยอะ แล้วเราไม่ได้ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายอ่ะ เนี่ยอันนี้คือจุดยืนของคนที่แบบ เรียกว่าเป็นวิธีการเล่นของคนที่ชนะแล้วคีปเลื่อนมาดีมากครับ ก็เราจะสามารถทำแบบนี้ได้คือ ไม่รู้หรอกว่าต้องหาตัวอะไรแต่ถ้า comp มันยัง strong อยู่ก็เก็บตังค์ไว้อัพเลเวล9ไว้แล้วยืนที่เลเวล9เป็นยืนพื้นแล้วรอดูว่าจะทำ4 บาท 3 ดาวอะไรได้บ้าง ซึ่งตะกี้ผมเล็งอยู่2ตัวก็คือมี Taric จริงๆ3ตัวเลยเล็ง kalista เล็ง Taric แล้วก็เล็ง Nasus ไว้แต่ว่า kalista ฝั่งเขาว่าเล่นดังนั้นเราไม่มีทางที่จะเจอแน่นอนแต่ตะเกียพอมี duplicate มันก็ อาจจะเจอได้นะก็คือ kalista ผมจะขาดตัวเดียวมันหมด pool ยังวะ ผมซื้อมาทั้งหมด6 7 7ตัวเขาซื้อมา2ตัวยังเหลือตัวสุดท้ายใน pool ถ้าผมได้ตัวสุดท้ายตัวนั้นแล้ว dupe ก็ได้ kalista 3 ดาวเหมือนกัน แต่อันนี้ก็ได้ Taric ได้อยู่สู้ได้อยู่ถ้าเรามีเงินนะครับต้องรักษาการเงินดีๆบางคนอาจจะคิดว่าแบบเอ้ยเงินเยอะขนาดนี้อัพเลเวล10เลยดีหรือเปล่าคือ คำถามมันจะอยู่ที่ว่าอัพเลเวล10ไปเพื่ออะไรเพื่อใส่ตัวอะไรเพิ่มหรือเพื่อที่จะหา5 บาท 3 ดาวหรออะไรอย่างเงี้ยคือการที่เรายืนเลเวล10ใช่โอกาสเจอ5 บาทมันเยอะมากซึ่ง goal ของคนที่ยืนเลเวล10ก็คือการทำ5 บาท 3 ดาวนั่นแหละ แต่ว่าในทางกลับกันถึงแม้ว่าตะเกียเกมนั้นผมจะเงินเยอะมากๆถึงขั้นอัพเลเวล10ได้ใช่ป่ะแต่พอผมอัพเลเวล10ไปอ่ะเงินผมก็จะไม่พอมานั่ง reroll อยู่ดีคือยากอ่ะถ้าสำหรับเซตนี้นะผมว่าการขึ้นเลเวล10แล้วไปเล่นตัว5 บาทมันไม่คุ้มอ่ะเทียบกับว่ายืนเลเวล9แล้วหา4 บาท 3 ดาวอ่ะมันประหยัดกว่าเยอะเลยครับ